ทุกความฝันจะมีค่านะครับ ถ้าเรากล้าที่จะลงมือทำ Star Master วิบูลย์ ฉัตรธนพรโยธิน สวัสดีครับ วันนี้มีใครโดนหลอกมาไหมครับ โอ้มีบ้างบางคนนะครับ งั้นถามแบบนี้นะครับ อยากรู้จังเลยนะครับ ว่าวันนี้ที่ทุกคนเนี่ยเดินทางมาจากบ้านแล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยมาด้วยความหวัง ความฝัน หรือความคิดแบบใดครับ คิดอะไรกันอยู่ครับ มานั่งตรงนี้ อยากรวยนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันดูครับว่าจะรวยได้ไหมครับนะครับ ครั้งแรกที่ผมมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยถูกคนในครอบครัวเนี่ยชวนให้มานั่งฟัง ตอนนั้นมาด้วยความคิดที่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยคิดเลยนะครับ ว่าจะพาตัวเองเนี่ยมาทำอะโทมี่ได้ซึ่งเป็นธุรกิจอะไรครับ ขายตรงครับ ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ หลายคนในห้องนี้มีใครไม่เคยทำธุรกิจขายตรงไหมครับ อ่าเยอะเลยนะครับ ข้างหน้าก็มีนะครับ คืออย่างนี้ครับ ตัวเองเนี่ยไม่เชื่อครับว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยจะตอบโจทย์ได้นะครับ วันนี้เพื่อนใหม่มีไหมครับ มีไหมครับ มีนะครับ เพื่อนใหม่มีใครไม่เคยทำธุรกิจขายตรงไหมครับ อ่า เราพวกเดียวกันเลยนะ โอเค อยากจะบอกกับเพื่อนใหม่แบบนี้นะครับ ว่าคุณกำลังเริ่มนับหนึ่งของความโชคดีครับ กับการได้มาเจอกับอะโทมี่นะครับ ปรบมือดังๆให้กับตัวเองได้เลยครับ ทำไมถึงบอกว่าเรากำลังโชคดีนะครับ ถ้าทุกคนได้เห็นข่าวข่าวนี้ไม่รู้ได้เห็นไม่ไม่รู้ได้เห็นกันหรือเปล่านะครับว่า ข่าวของธนาคารสีเขียวเนี่ยที่เขากำลังมีโครงการพิเศษ จะแจกแพ็กเกจครับให้กับการ Early Retire หรือการเกษียณอายุก่อนกำหนด ปกติเกษียณอายุเท่าไหร่เอ่ย ฮะ หกสิบนะครับ แต่ตอนนี้เขาเริ่มโครงการที่ สี่สิบห้า ปีคำถามคือคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะใช้เงินเก็บสะสมที่มีมากับอายุที่เหลืออยู่เนี่ยพอไหม ไม่พอแล้วต้องทำอะไรต่อครับ ทำงานต่อ แล้วเขาจะใช้ทักษะใดนะครับในการหาเงินในยุคที่ เอ ไอ เนี่ยกำลังจะมาแรงขนาดนี้นะครับ ไม่เชื่อนะครับ อีกไม่นานเราคอยดูนะครับว่ามันจะเกิดการเลิกจ้างครั้งใหญ่เนี่ยตามมาอีกอย่างแน่นอน น่ากลัวไหมครับ พูดแล้วขนลุกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเลยบอกได้เลยนะครับว่าพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่โชคดีครับที่ได้เจอกับอะโทมี่ครับ แต่ก่อนที่ผมจะมาเจอกับอาโทมี่เนี่ยผมทำงานมาหลากหลายนะครับในสายอาชีพด้านบัญชีและการเงินมาก่อน คลุกอยู่กับวงการนี้เนี่ยมาตลอด สามสิบ ปีเลยนะ ยาวนานมากกว่าจะตกผลึกเลยว่าอาชีพอาชีพนี้จริงๆมันก็มั่นคงนะ แต่ในตอนนี้เท่านั้นนะเพราะอะไรครับ เอ ไอ ครับกำลังจะมาแทนงานที่ผมทำอยู่ได้อย่างแน่นอนนะครับอีกอย่างหนึ่งของอาชีพนี้มีคนเขาบอกนะครับว่ามันจะรวยแบบ ไม่ทันได้ใช้เงินสินะเพราะอะไรครับเพราะเรื่องสุขภาพและเวลาครับเป็นสิ่งที่ต้องเอาไปแลกนะครับ เอาเข้าจริงๆงานทุกงานนะเกือบทุกงานในโลกนี้เนี่ยมันต้องแลกด้วยอะไรครับ สุขภาพแล้วก็เวลาด้วยกันทั้งนั้นจริงไหมครับ แต่มันจะมีงานใดนะครับหรือว่ามีธุรกิจแบบใดที่ให้เราทั้ง เงินครับ ทั้งสุขภาพ แล้วก็เวลาไปในคราวเดียวกันมีไหมครับ อยากจะมีนะเป็นความฝันครับที่อยากจะเจอธุรกิจแบบนี้เนี่ยให้ได้เลยนะครับด้วยความเป็นคนที่ชอบลองนะแล้วก็ไม่ค่อยปิดกั้นโอกาสให้กับตัวเองเท่าไหร่นะครับ ตอนสมัยเริ่มทำงานต้นๆเนี่ยตอนสมัยหนุ่มๆที่เริ่มทำงานประจำย้อนกลับไปนะครับในตอนนั้นถือว่าชีวิตเนี่ยกำลังรุ่งเลยนะครับอายุ ยี่สิบแปด ปีกับการได้เป็นผู้จัดการของบริษัทค้าปลีกยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งนะครับ สนุกมากครับกับการทำงานในตอนนั้นนะแต่ความสนุกที่ว่าเนี่ยมันอยู่ไม่นานนะเพราะอะไรพอเราทำไปเรื่อยๆมันซ้ำๆเนี่ยเราเริ่มมองภาพตัวเองไปในอนาคตเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นในตอนนั้นเองเริ่มอยากมีรายได้มากขึ้นครับแต่มันติดอะไรครับเพดานของเงินเดือนนะครับทั้งนั้นที่จริงๆตอนนั้นรายได้ของเงินเดือนประจำก็มากอยู่นะบอกได้เลยว่าอยู่ได้สบายๆนะครับแต่ผมเป็นคนชอบลอง เราก็ได้ลองจริงๆนะครับกับการเพิ่มอาชีพเสริมเข้ามา มีเพื่อนครับมาชวนให้ไปขายประกันชีวิตด้วยกันมีใครเคยขายไหม โอ้มีเยอะเลยนะครับตอนนั้นไม่รู้จริงๆนะครับว่ามันยากหรือมันง่ายยังไงมันแค่ทำไมครับอยากได้เงินเท่านั้นเองนะครับมันจึงเป็นงานขายงานแรกเนี่ยที่ได้ลองนะครับ พอลองแล้วเป็นไงครับผลลัพธ์ขายอยู่แค่สี่กรมธรรม์นะครับ จบเลยเป็นอันต้องเลิกกันเพราะรู้เลยว่ามันไม่ใช่ทางของเรานะครับก้มหน้าก้มตาทำงานประจำกันต่อไปนะครับ วันนี้เวลามีน้อยนะครับผมขอตัดตอนมาตรงนี้เลยดีกว่าว่ามีจุดหนึ่งของการตัดสินใจครับในเรื่องของเปิดกิจการส่วนตัวเล็กๆนะครับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอีกจุดหนึ่งของในชีวิตเลย ถ้าพูดเพราะเพราะอะไรทำไมถึงตัดสินใจมาเปิดกิจการนี้ เกิดจากการฟังนะครับแล้วก็ถูกพูดกล่อมของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิรู้จักคนนี้ไหม พ่อรวยสอนลูกครับ เขาบอกเลยครับว่าถ้าอยากรวยแบบเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะ คุณต้องทำธุรกิจเท่านั้นงานประจำไม่มีวันทำให้รวยนะครับตัดสินใจทิ้งเงินเดือนหกหลักนะครับแล้วมาเปิดสำนักงานเล็กๆนะครับ ด้านบัญชี แรกๆบอกเลยว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นดีจริงๆแต่พอนานวันเข้าเป็นไงครับปัญหาครับความปวดหัวของความเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมันเริ่มตามมาไม่ง่ายครับแล้วก็ไม่สนุกอย่างที่คิด ถ้ามีใครเป็นเป็นเจ้าของกิจการน่าจะรู้จักอารมณ์นี้ดีเนาะว่ามันไม่สนุกเลยนะครับ จากเดิมครับที่เคยมีไซส์ธุรกิจพอประมาณเลยแต่ตอนนี้เนี่ยตัดตัดตัดแล้วนะงานเนี่ยไม่รับเพิ่มแล้วเอาเวลาครับมาทุ่มเทให้กับ Atomy แบบเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไรทำไมต้องมาทุ่มเทให้กับ Atomy หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเพราะเราอยากได้ทั้งอะไรครับ เงินครับ สุขภาพแล้วอะไรครับ ใช่แล้วครับจึงต้องลองหันมามอง Atomy ดูอย่างจริงจังนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเงินมีใครเคยถามตัวเองไหมครับ มีใครเคยถามตัวเองไหมว่าต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงเรียกว่ารวย เท่าไหร่ครับ คุณก้อยเท่าไหร่ดีครับ หมื่นล้าน มากไปไหม อ่าสี่สิบเอ็ดล้านบางคนบอกหนึ่งล้านก็รวยแล้วห้าล้านก็น่าจะเป็นอีกตัวเลขหนึ่งหรือบางคนบอกถึงสิบล้านถึงจะเรียกว่ารวยความรวยของแต่ละคนไม่เท่ากันจริงไหมครับ รู้ไหมมันขึ้นอยู่กับอะไร Why มันขึ้นอยู่กับ ขนาดของความฝันครับ ความฝันแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกบางคนฝันเล็ก ก็รวยเล็กๆ แต่ถ้าเป็นคนที่ฝันใหญ่ต้องรวยใครรวยยังไงครับ รวยมากๆนะครับ เมื่อเช้านี้ก่อนออกมาจากบ้านเนี่ยเพื่อเดินทางมาที่นี่ไม่รู้นึกยังไงนะหันไปถามคุณภรรยาถามว่าเธอเธอถ้าให้เลือกสักอย่างหนึ่งระหว่างรวยมากๆกับสวยมากๆเนี่ยเธอจะเลือกอะไร ลองเดาดูครับว่าภรรยาผมเลือกอะไร ทำไมรู้นะครับเธอหันมาตอบโดยไม่ลังเลนะครับเธอตอบว่า รวยมากๆนะครับขอให้รวยนะครับแล้วจะสวยแค่ไหนเนี่ยก็ย่อมได้นะครับยิ่งได้มารู้จักกับ Absolute Skincare เรื่องสวยยิ่งไม่ต้องห่วงเลยเนาะ ผมเลยเป็นคนที่มีเป้าหมายและก็มีความฝันของภรรยาเนี่ยเข้ามารวมอยู่ด้วย เอาจริงๆเบื้องหลังของการเข้ามาทำ Atomy เนี่ย เข้ามาเลือกทำ Atomy เนี่ยเพราะความฝันของภรรยานะครับเธอเป็นคนที่ช่างเลือกครับแล้วก็อยากจะซื้ออะไรเนี่ยอยากจะซื้อโดยที่ไม่ต้องถามราคาครับแล้วไม่อยากพลิกป้ายราคาดูด้วยมีใครมีอารมณ์แบบนี้ไหม โอ้มีเยอะเลย ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีความฝันที่แตกต่างอาจจะไม่เหมือนคนในห้องนี้นะไม่อยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ แต่มีความฝันหนึ่งครับอยากจะเดินทางท่องเที่ยวไปในต่างประเทศแล้วไปใช้ชีวิตนะครับในแต่ละประเทศประเทศละหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนโดยไม่ต้องทำงาน แล้วยังมีเงินเข้ามาอยู่นะครับเป็นหนึ่งใน bucket list ครับเป็นสิ่งที่อยากทำก่อนที่จะตายนะครับเมื่อสองความฝันที่มันดูยิ่งใหญ่เวอร์วังอลังการขนาดนี้เนี่ย มันคงต้องใช้เงินจำนวนมากจริงไหมครับ แล้วเงินที่ว่าต้องเป็น passive income ด้วยนะครับ การเลือกทำ Atomy นะครับสำหรับผมจึงเป็นคำตอบหนึ่งเดียวที่จะตอบโจทย์ของทั้งสองความฝันนี้ได้นะครับ บางคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะแอบหมั่นไส้เล็กๆนะ ไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นความฝันที่ไม่เคยถูกเติมเต็มของผมตั้งแต่สมัยเด็กๆมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นความฝันมันก็คือความฝันครับ เป็นของใครของมันนะครับ ความฝันมันคือเป้าหมายของชีวิตที่มันมีพลังนะครับ ที่มันจะคอยผลักดันให้ตัวเรานะครับ ขับเคลื่อนแล้วก็เดินก้าวหน้าไปได้ในทุกวันทุกวันนะครับ เพราะหากคุณเป็นคนไม่มีความฝันแล้วเราก็ ฟังดีๆนะครับ ถ้าหากไม่มีความฝัน คุณต้องรับใช้คนที่มีความฝันและเป้าหมายไปตลอดทั้งชีวิต ฟังแล้ว ไม่ดีเลยนะครับ ตอนที่ได้ยินประโยคนี้นะผมสะดุ้งในทันทีนะครับ ต้องรีบเห็นด้วยอย่างยิ่ง แล้วต้องรีบมีความฝันของตัวเองให้ได้ในทันทีนะครับ ทุกคนที่มาในวันนี้มีความฝันกันไหมครับ อดีครับโหตอบกันเสียงเสียงฟังดังเสียงดังฟังชัดมาก ต้องมีให้ได้นะครับกับความฝันนะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ในตำแหน่ง Star Master ได้เนี่ยจริงๆวัน มี Key Success ที่อยู่ในใจเนี่ยที่อยากจะมาแชร์ แล้วก็มาแบ่งปันกันให้ฟังนะครับ เป็น Key Success ที่ผมใช้ตั้งแต่เริ่มต้นการทำ Atomy นะครับ เพราะมันทำให้ผมยังคงเส้นคงวา แล้วก็ตั้งอกตั้งใจในการทำ Atomy ในทุกๆวัน เพื่อนใหม่ลองฟังดูกันนะครับ มันเริ่มจากการสร้างนิสัยครับ นิสัยที่เรียกว่านิสัยแห่งความสำเร็จนะครับ นิสัยนี้เกิดจากการทำสิ่งเล็กๆนะครับ ไม่ต้องทำสิ่งใหญ่นะครับ Atomy ไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้ยุ่งยากครับทำสิ่งเล็กๆ ที่ถูกต้องด้วยนะทำซ้ำๆแล้วก็ทำทุกวันนะครับทำต่อเนื่องอย่างนี้มาเจ็ดปีแล้ว แล้วทุกวันนี้ก็ยังคงทำอยู่ครับ อยากจะแชร์ Key Success แรกครับให้ฟังนะครับ ก็คือนิสัยของการเรียนรู้นะครับ มีใครไม่ชอบเรียนไหมครับ ไม่มีเลยเหรอ โอ้โห ทุกคนชอบเรียนมากนะครับ เอาไม่ชอบเรียนนะครับ ด้านนี้นะครับ ถ้าไม่เรียนจะบอกอย่างนี้ครับ ถ้าไม่เรียนเราก็ไม่รู้นะครับ ว่าเราทำ Atomy เนี่ยไปทำไมนะครับ คนจำนวนมากที่ไม่ชอบการเรียนรู้น่าเสียดายนะครับ เขามักจะเริ่มต้นจากการขายครับเพียงอย่างเดียว แต่การขายไม่ผิดนะนะฮะเพียงแต่เห็นมาเยอะครับ ว่าคนที่เขาชอบขายเนี่ยแล้วมักจะหยุดกลางทางเอาดื้อๆนะครับ ไปต่อไม่ถูกเลย เพราะวงจรของชีวิตการขายมันเป็นไง สั้นมากครับ เหมือนผมเองครับ ตอนแรกที่ขายประกันชีวิตแค่สี่ฉบับ แล้วจบเลยนะครับ Atomy ไม่ใช่งานขายนะครับ เราจำเป็นครับต้องมาทำความเข้าใจถึง ดี เอ็น เอ ของ Atomy กันก่อนนะครับ เราจำเป็นต้องรู้ให้ได้ครับว่า เจ้าของอย่างท่านประธานพัคฮันกิวเนี่ย ของเราเนี่ยท่านทำท่านคิดอะไร ท่านถึงสร้างบริษัท Atomy เนี่ยให้เติบโตเกือบจะเป็นบริษัทแสนล้านอยู่แล้วนะ Atomy จะเป็นบริษัท หนึ่งร้อย ปีให้กับเรานะครับ เพื่อสร้างอะไรครับ สร้างมรดกเพื่อส่งต่อให้กับลูกให้กับหลาน อีกสามรุ่นเลยนะ จะทำได้จริงเหรอ นะครับแล้วทำไมบริษัท Atomy ต้องทำเพื่อความสำเร็จของลูกค้า ทำไม Atomy ต้องเป็นบริษัทศูนย์กลางกระจายสินค้าของโลกแล้วทำไมต้องเป็นบริษัทชั้นนำให้ได้ คำถามเหล่านี้คือ หัวใจสำคัญของธุรกิจทั้งนั้นถ้าเราตอบไม่ได้เราก็เหมือน ขวานทื่อครับที่เวลาฟันไม้งามเนี่ยฟันไม่เข้านะครับ แต่ถ้าเราได้เรียนรู้นะครับงานนี้บอกได้เลยว่า ง่ายขึ้นมากๆนะครับเพราะอะไรเพราะได้เห็นครับคนที่ไม่เรียนรู้กับคนที่เรียนรู้เนี่ยมันจะมีความต่างนะของผลลัพธ์เนี่ยออกไปเรื่อยๆเลย คนที่เขาเรียนรู้เนี่ยเขาจะเจอเจอนักธุรกิจได้ง่ายนะครับเพราะเขา ฉายแววครับและความโดดเด่นของความเป็นมืออาชีพได้มากขึ้นนะครับ แต่คนที่ไม่เรียนรู้เป็นยังไงครับ จะหาได้แค่ ผู้บริโภคครับ ถามจริงนะคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมาทำธุรกิจนี้ต้องการเจอนักธุรกิจหรือเจอผู้บริโภคครับ อ่าจริงๆดีทั้งคู่นะแต่คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะตอบตัวเองได้ว่าอยากได้อะไรนะครับ เรามาดูกันต่อกับ Key Success ที่สองนะครับก็คือ นิสัยของการลงมือทำ ทำทุกวันนะครับผมมาทำ Atomy เนี่ยผมคิดเลยนะครับว่าการจะสร้างธุรกิจหนึ่งๆเนี่ยมันต้องอาศัยความ สม่ำเสมอจากการลงมือทำในทุกๆวัน บางคนเนี่ยชอบเรียนจังนะครับมีนิสัยดีมากในเรื่องของการเรียนแต่เรียนมาสองปีก็แล้วสามปีก็แล้วไม่ลงมือทำสักทีไม่รู้เป็นไรมีแต่บอกว่า ยังไม่พร้อม นะครับความพร้อมไม่มีอยู่จริงนะครับแต่การลงมือทำในตอนที่ยังไม่พร้อมนี่สิ มันคือเส้นทางลัดที่สุดของความสำเร็จครับทำไปตอนที่ไม่พร้อมนี่แหละดีนะครับลงมือทำบ่อยๆครับคุณจะเพิ่มความมั่นใจของตัวคุณเองในการทำ Atomy นะครับ แล้วมันจะทำให้เรากล้าก้าวออกจาก comfort zone เดิมๆครับ การลงมือทำคือการเดินตามแปดขั้นตอนสู่ความสำเร็จและ Eight Core Checklist นะครับสองตัวนี้นะจะเป็นเครื่องมือชั้นดีเลยในการช่วยสร้างนิสัยในข้อนี้ให้คุณได้ ใครอยากรู้ว่าสองอย่างนี้คืออะไรลองไปปรึกษาสปอนเซอร์ดูครับ เรามาดูกันกับ Key Success สุดท้ายแล้วครับกับนิสัยการอยากเติบโตครับ มีใครเนี่ยที่นี้ไม่อยากเติบโตไหม ไม่มีดีครับบางคนบอกว่าไม่อยากเติบโตอยากอยู่ที่เดิม ฉันรักความจนของฉัน ดีไหมตามใจนะครับ แต่ถ้าคุณมีนิสัยอยากเติบโตน่ะนั่นคือคุณต้องมีเป้าหมายให้ได้นะครับหากไม่มีเป้าหมายแล้วก็มันเหมือนเรือนะครับที่ล่องลอยอยู่กลางทะเล หาฝั่งไม่เจอนะครับมองทิศมองทางไม่เจอ วันนี้ เพื่อนใหม่ครับที่มาในวันนี้ ยังไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใครใช่ไหมครับ ยังเนอะแต่วันหนึ่งคุณได้เป็นแน่ๆกับการได้เป็นสปอนเซอร์แล้วถ้าวันหนึ่งที่คุณได้เป็นสปอนเซอร์ใครแล้วแล้วก็แล้วไม่ตั้งเป้าหมาย เรือครับคือ ship มันจะหายไปเนอะ อ่ะฮะคุณจะพา partner เนี่ยไปให้มีรายได้เนี่ยไม่ได้เลยนะ ช่วงแรกของการทำ Atomy เนี่ยผมมีเป้าหมายครับในการอยากจะเป็น Auto Sales Master ให้ได้ภายใน หก เดือนครับ หก เดือนนี้ไม่ได้ตั้งเพราะ ดูมันดีนะแต่เห็นผู้นำด้านหน้าที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยเขาทำตัวอย่างไว้สถิตินี้มีไว้เพื่อทำลายครับ แต่รู้ไหมครับว่าหลังจากที่เราเรียนรู้เนี่ยแปดสัปดาห์เต็มกับทางสปอนเซอร์เหมือนกับการเรียน จี เอส เอ็ม ซี ในตอนนี้เลยนะครับ ในตอนนั้นยอมรับแล้วก็สารภาพเลยว่ามีภาระกับงานเดิมอยู่จำเป็นครับต้องแบ่งเวลานะกับงาน Atomy กับงานเดิม เพราะฉะนั้นด้วยความไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้มันเลยทำให้สำเร็จไหม ไม่ครับไม่สำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ในกรอบเวลาแต่เป้าหมายยังเป็นเป้าหมายยังชัดอยู่นะครับผมใช้เวลาขึ้นแน่นอนแต่ก็เป็น auto sales ได้ภายใน ในที่สุดครับในเวลาหนึ่งปีกับหกเดือนครับ ที่พูดมาไม่ได้บอกนะว่าเก่งยังไงนะครับ แค่อยากโชว์ให้เห็นครับว่าผลลัพธ์ของการตั้งเป้าหมายมันช่วยมากนะครับช่วยย่นระยะเวลาของการมีรายได้ใน Atomy ให้เร็วขึ้นนะเพราะฉะนั้นใครอยากมีรายได้ตั้งเป้าหมายกันครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้คนที่เขาเดินตามมาเนี่ยเขาเห็นถึงความเป็นไปได้ของความสำเร็จที่มันรออยู่ข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือ Key Success นะครับที่สำคัญที่ทำให้ภาพความสำเร็จเนี่ยมันออกจากความฝันมาได้จริงๆเลยนะ ยังจำความฝันตอนที่ผมพูดตอนเริ่มต้นได้ไหมครับ วันนี้มีภาพนะครับ สาม สี่ ภาพเนี่ย ที่มันแสดงออกถึงความฝันที่มันออกมาเป็นจริงแล้วอยากให้ชมกันอยากชมไหมครับ อ่ะเราไปดูกันครับภาพแรกอ่าภาพแรกนะครับเป็นภาพแห่งความทรงจำกับการรับตำแหน่ง Star Master จากท่านประธานสุทธิรักษ์ครับ ผมน่าจะเป็นผู้ชายไทยไม่กี่คนนะที่ได้รับการโอบกอดจากท่านประธานอบอุ่นมากนะครับ นะครับแล้วก็ได้เป็นนะครับสุดยอดนักขายจาก ที ดี เอส เอ ประจำปี สองพันยี่สิบสาม รู้ไหมครับว่าภาพภาพนี้ผมได้อะไรตามความฝัน ได้อะไรครับ โอ้คิดนานจัง ได้เงินครับ ได้เงินครับทำมาขนาดนี้ไม่ได้เงิน จะทำทำไมใช่ ได้เยอะซะด้วยนะครับได้เงินครับ อ่ะเราไปดูภาพถัดไปครับไปดูภาพถัดไปภาพที่สองเป็นภาพของการการพาภรรยานะครับหรือเรียกคุณเล็กดีกว่ารู้จักกันดีนะครับพาไปเกาหลีด้วยกันครั้งแรกนะครับให้ไปสัมผัสแล้วก็ ไปดูประสบการณ์ของธุรกิจอะโทมี่เนี่ยด้วยตัวของเธอเองให้ไปดูความยิ่งใหญ่ไปเห็นวิสัยทัศน์ไปเห็นความเป็นไปได้ของธุรกิจอะโทมี่ที่นั่นนะครับคนมันอยู่บ้านเดียวกันน่ะ อยู่ใกล้กัน ไม่จำเป็นอย่าพูดเยอะนะครับพาไปดูอย่างพาไปดูอย่างเดียวเป็นพอ คุณภรรยานี่เข้าใจเนาะหัวเราะกันใหญ่ อ่ะหลายคนอาจเคยฟังเรื่องราวคุณเล็กมาเยอะแล้ว เนาะได้ฟังเรื่องราวคุณเล็กคุณเล็กมาเยอะแล้วเนี่ยรู้ไหมครับทำไมเธอเป็นถึงผู้บริหารระดับสูงของบริษัทข้ามชาติแห่งหนึ่งแต่ดันมาทำอะโทมี่กับผมได้กลายเป็น partner อีกท่านหนึ่งที่สำคัญ ผมไม่ได้ไปบนบานศาลกล่าวที่วัดไหนนะ เพราะไม่เชื่อครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดนะจะช่วยได้นะครับแต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือการเขียนครับ เขียนลงไปในสมุดแห่งความฝันผมเชื่อตรงนี้มากกว่าสมุดที่ชื่อว่า Life Scenario เขียนไว้ว่ายังไง ลองดูกันไหมครับ มองเห็นไหม อ่าไม่เห็นผมอ่านให้ฟัง ผมเขียนไว้ ว่าอยากให้เธอเนี่ยเลิกทำงานประจำเพราะตอนนั้นเธอทำงานหนักมากจริงๆนะ แล้วมาเป็นชาลโลสมาสเตอร์ให้กับผม ตอนนั้นมันแปลกนะเขียนไว้ตอนปีไหนรู้ไหม April สองพันสิบแปด อ่าเมษานะสองพันสิบแปดตอนนั้นยังไม่มีตำแหน่งใดๆนะครับเขียนตามคำขอของสปอนเซอร์สปอนเซอร์บอกเขียนเถอะ เขียนแล้วเดี๋ยวความฝัน you จะเป็นจริงตอนนั้นก็ไม่คิดอะไรเขียนครับนะครับด้วยความปรารถนาอันแรงกล้านะครับมันเลยทำให้ความฝัน กลายเป็นจริงแล้วครับ อ่าขนลุกไหม ภาพภาพนี้ได้อะไรครับ ผมได้อะไรครับ เงินผ่านไปแล้ว ได้อะไร ตอบกันไม่ถูกเลย ได้สุขภาพของภรรยากลับคืนมาครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับปรบมือให้คุณเล็กแล้วกันครับ ภาพสุดท้ายครับเรามาชมกันครับภาพสุดท้าย ภาพนี้ เฉลยเลยผมได้เวลาครับ เวลาเป็นของแพงของทุกๆคนมีใครซื้อเวลายอมขายไหมครับ Moment แบบนี้ไม่เคยมีนะครับ การได้ใช้เวลาร่วมกันเนี่ยเทียบกับงานเดิมแทบไม่มีโอกาสเลยนะครับ หรือมี moment แบบนี้ ตลอด ห้าถึงหก ปีที่เราร่วมกันทำงาน Atomy อย่างตั้งอกตั้งใจเนี่ยของเราสองคน เราได้ไปเยือนประเทศต่างๆ ต่างประเทศนะ รวมกันมากเกือบ สิบ ทริปนะครับ เป็นทริปที่ ไปกับ Atomy ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Korea Success Tour สี่ถึงห้า ครั้งด้วยกัน ไปมาเลเซียครับนะครับ เป็น Success Tour ไปถ่ายคู่กับตึกแฝดปิโตนัสนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือเป็น Chalalos Master Trip Tour ไปที่ไต้หวันไปกับคุณใหม่นี่ล่ะ เป็นไงครับ ภาพภาพนี้ อยู่ในเอ่อเขาเรียกอุทยานแห่งชาติอาลีซาน บรรยากาศดีมากเลยนะ ซึ่งแบบสวยงามจริง ๆ ครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือเป็น Star Mastership Tour นะครับ ไปที่ญี่ปุ่นครับ ไปกับบรรดาท่าน star นะครับ ทุกคนเกือบ สิบ ชีวิตนะครับเป็น Star Mastership Tour ครั้งแรกของ Atomy ประเทศไทยนะครับ เป็นไงครับ เป็นภาพแห่งความทรงจำที่ลืมไม่ลงจริง ๆ นะ Atomy เนี่ยจัดทริปดีมาก ๆ นะครับ ห้า ดาว หก ดาวเลย สุดประทับใจในทุกทริปเลย อยากให้ทุกคนได้มีบรรยากาศได้มีภาพแบบนี้ ไปร่วมทริปกันเยอะ ๆ นะครับ อันนี้ยังไม่รวมอะไรครับ China Success Tour ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนหน้า มีใครไปไหมครับ อ่า ไปด้วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเก็บภาพสวยๆ อย่างเงี้ยมาฝากให้อีกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทุกทริปนะครับ สนุกสนานแล้วก็หวานชื่นจริง ๆ นะครับ ครบจบหมดแล้วครับ แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยได้เจอธุรกิจที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของ เวลาครับ ทั้งเงินสุขภาพและเวลาในคราวเดียวกัน นั่นคือธุรกิจอะไร Atomy ครับ เหลือภาพสุดท้ายตรงนี้ย้อนกลับมาดูหน่อยครับ ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ เห็นภาพด้านมุมซ้ายบนสุดไหมครับ ภาพนั้นคือที่ไหนเอ่ย ออสเตรเลียครับ เป็นการไปเยือนออสเตรเลียเมื่อปีที่แล้วนะครับ ภาพภาพนี้ไปหา partner คนสำคัญนะครับ เพราะเธอเป็น Auto Sales Master ได้ เป็นเป้าหมายที่เราทำร่วมกัน เราไปตามคำสัญญาของ partner และสปอนเซอร์ที่มีต่อกัน ตรงนี้สำคัญมากจริง ๆนะครับ ต้องไปให้ได้ครับ แล้วมันจะรักษาครับศรัทธาที่เรามีต่อกันไว้ได้ครับ สุดท้ายแล้วครับที่ทุกคนเนี่ยได้ฟังมาทั้งหมดถึงตรงนี้เนี่ยคงจะเห็นด้วยกับผมแล้วนะครับว่าธุรกิจ Atomy เนี่ยเป็นธุรกิจที่มากกว่าธุรกิจขายตรงทั่วไปที่คุณเคยรู้จักกันมานะครับ เป็นธุรกิจที่จะพาให้ทุกๆความฝันเนี่ยสำเร็จได้จริงนะครับ เป็นธุรกิจนะครับที่การท่องเที่ยวกับการทำธุรกิจเนี่ยทำได้ในเวลาเดียวกันไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนครับมีความสุขกับการทำ Atomy ในทุกๆวันของตัวเองนะครับ และประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับ สวัสดีครับ